ขอขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องเคนนะภาคนะครับผม วันนี้ผมจะมาดันเล้งกับท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับกดไปเลยครับ ตอนนี้ผมใช้เน็ตมือถือนะครับ มันอาจจะช้าหน่อยก็ ขอ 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 ขออนุญาตนะครับ เขาไม่ได้ครับผม ผมจะมาดันเล้งให้ ให้ท่านผู้ชมดูก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเออ โอ้โห ได้แล้วครับ เดี๋ยวรอมันมานะครับนี่ โอเคครับมาแล้วครับ <coughs> พอดีผมเป็นหวัดนะครับ ผมจามเพราะว่าที่บ้านผมมีคน ต้มกระท่อมนะครับเนี่ย เออไม่เล่นฟอเรนโซนนะครับเนี่ยฟอเรนติโน่ที่ผมชอบโอ้โห กับร่างนี้ ทุกคนเจอผมแน่อู้ฟันเลี้ยวฟันเลี้ยว เหยียบเลยครับ โอเค ไปเลยครับ พันเต็มบ้านเลยครับเนี่ย มีคนต้มกระท่อมในบ้านผมนะครับ แล้วแล้วมันจะต้มทำไม แล้วมาจะต้มทำไมนะเนาะ ใช่ไหมทุกคน โอ้โหโอ้โห ลืมไปว่าท่าน ว่าท่านผู้ชมเขามองไม่เห็น ผู้ใดแค่ดูอย่างเดียว เออผมรู้ทันท่านผู้ชมนะ
ยินดีต้อนรับสู่ rov
มาเลยครับเนี่ย
ไม่อยากดับเสียงแล้ว
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
คะแนนเขาเป็นลาดหน่อยนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
โอ้
เอบอกว่าไม่แค่แบบ
รอครับผม เป็นทีช่วยผมครับ
ขอให้โชคเข้าข้าง
เออเออ
Blood.
ผมเล่นเผื่อในมือก็เป็นนะครับ
ทูเช่
ขออภัยด้วยนะครับผมอะไรไม่ได้เลยครับ
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ใช่กับตัวและเข้าร่างทีมกัน อ๋อเออเอา วาเลนติโน ข้าอยาก ข้าอยากเจอเจ้า
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
อ๋อ ดอกลูกหนึ่งกับดอกลูกสองกับดอกลูกสามอ่า ไม่มีอะไรทำทำอะไรผมได้นะครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
อะไรข้อความเต็มเลย ฮ่าหนึ่ง สอง
I see all.
ไม่มีไหนนะครับ เป็นบ้าทุกคน
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เจ็บตา
เปิดพัดลมอยู่เนี่ย บ้านผมจะไม่เสร็จเลยโอ้ยเดี๋ยว เกมเหรอจะเสร็จเลย
An enemy has been defeated.
โอ้โหเราหายค่าเราหาย น่าเหลือเชื่อจริง
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
An enemy has been defeated. You have defeated an
สอง
หนึ่งสอง
enemy. An ally has been defeated.
โอ้เก็บแบบไม่ทันนะคน ไปเลย โอ้โห หนึ่ง สอง
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ ดีมาก ทุกคนเจอผมแน่ฮ่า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  ผมไม่ได้เป็นคนทำนะ
ว้าว
An ally has been defeated.
ว้าว
You have defeated an enemy.
ไอ้ครับอ้อมก็ผมไม่ ผมตามเลยนะ
You have been defeated.
ว่ามีแดง เออจะมีเราอะไรนะคือเราเซ
รวมกันเราอยู่
รวมกันเราอยู่ เมื่อ
An ally has been defeated.
ผมเล่นเลยนะ เล่นเลยเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ รวมกันเราไม่อยู
ก็ ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
่ตาย ใช่วุ่นวายมาก โอ้ยบอสกระจอก คนลืมออกตัดเลือดนะ ห้ามฟื้นฟูก่อนนะ ถ้าผมจะไม่ออกคุณตายแน่
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ก็
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
An enemy has been defeated.
สอง
You have defeated an enemy.
การใช้เวลากับชาวบ้านมันก็ดีเหมือนกันนะ
ห้า อืม
ผมเก็บดอกแค่ดอกเดียวพอ นี่เก็บดอกไปเลย มาดิ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
นี่โกหายมาทุกคน ถ้าไม่สนใจทำอะไร
Destroyed a tower. Tower has been destroyed.
ว้า โอ้
An enemy has been defeated.
ย เจ้าฆ่าข้าทำไม
An ally has been defeated.
เอ อ ลาก่อนมนุษย์โลก
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
โทษนะครับทุกคน โอเคนะครับ ของนี้ผมก็ยังไม่มีอะไรนะ
มาดวลกับข้า
ต้องขออภัยนะเพราะว่าผม มีติดธุระ
An ally has been defeated.
สอง
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน อี พี สองครับ บ๊ายบาย